เป็นชีสทาร์ตนะครับที่ราคาไม่เกิน สาม ใบแดง TodayGunEat วันนี้เราจะมากินนี่เลยนะครับเป็นชีสทาร์ตที่มีกระแสในช่วงนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยนะครับ ราคาไม่ถึง สาม ใบแดงนะครับ นี้น่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ว้าว นี่เลยนะครับ แบบหน้าตาดีมากๆนะครับ แล้วก็ชิ้นกำลังดีไม่ได้ใหญ่ได้เล็กเกินไปนะครับ แล้วก็ราคาแบบสมเหตุสมผลมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เดี๋ยวจะทานให้ดูนะ มา นี่ มาเราจะมาลองทานกันนะ หืม หืม รสชาติดีมากเลยอะมันนัวทุกคน คือแบบมันนัวมาก แล้วก็แบบอร่อยหอม หืม หืม คุ้มนะ แบบไม่ถึงสามใบแดงแล้วแบบ แล้วคือได้ขนาดเนี้ย